ท่านสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มีโอกาสมาบพกกบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของหนังสืออันเล่นตอนที่เจ็ดเล่มที่ห้าตอนนี้ขอให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงชุมพรตามสาวํำหรับตอนที่หกความจริงควรจะให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงพรตามตำรวจ ลืมชื่อไปไม่เครียดวันนี้ก็ขอพูดเรื่องคงุณหลวงพรต่อไปขอย้อนหลังนิดหนึ่งว่ากรมหลวงพรเขตรดุมศัก์เมื่อสั้นพ้นจากความเป็นคนไปแล้วปรากฏว่าไปเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชแล้วต่อมาก็ขึ้นเป็นเทวดาขั้นอินทกะ จากอินทกาแล้วก็มาเป็นท้ามาหาราชคือคือว่าท้าววิรุณหกในปัจจุบัน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งว่าเทวดาที่รักษาวัดท่าทรงที่เป็นหัวหน้าใหญ่ที่ปรากฏว่าท่านจะจำอยู่ที่แถวพระเจ้าพมาหาราชต้นบริเวณนั้นเห็นเห็นที่ไรเห็นจะนั่งอยู่ที่พื้นอที่แท่นใกล้ใกล้แท่นพระเจ้าพมาหาราช ท่านเทวดาองค์นี้เป็นเทวดาช่้นข้าเป็นกุมภันเป็นของท้าววิรุฬหกก็เป็นอนว่าท่านนั่งใกล้ๆอยู่กับรูปหล่อ,อของกรมหลวงยุพรเคศอดมศักดิ <c> ์ <oughs> เป็นเทวดาข้าอินทกะอินทกะนี่หมายความว่าจะเป็นผู้บัญชาการนะอาจจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพเหล่าใดเหล่าหนึ่งนั่นเอง ก็ขอคุยกันต่อไปถึงเรื่องของกรมหลวงนิพพรเขตอุดมศักดิ์ตอนที่ท่านตามสาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบนกรมหลวงนิพพรเท่าที่เห็นประจักษ์มาจริงๆคือตามคนที่หายไปไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดไปยังไงก็ตามเมื่อบนแล้วสามวันพบทุกทีกลับบ้านทุกที แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอว่าถ้าบางคนบางคนไม่สามารถจะมาได้หนึ่งตายสองถูกกักบ,บริเวณคือถูกขังแล้วก็สามทุพพลภาพอย่างนี้คงมาไม่ได้นนี้ก็ท่านอาจจะบอกว่าถ้าหากว่าเป็นทูพผลภาพก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งส่งข่าวให้ทราบ และมีโอกาสจะไปรับได้แต่ถ้าว่าการบนเทวดาบรรดาท่านผู้ฟังต้องเข้าใจว่าความสามารถของเทวดาก็มีจำกัดเหมือนกันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกินขอบเขตของท่านฉะนั้นการบนต้องรู้เรื่องกันจะต้องบนเฉพาะกิจอย่าบนให้เปลือกไปถ้าบนเปือกไปทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาทำไม่ไหวก็เลยไม่ทำให้ ในเวลาบนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับกรุงหลวงนครเขียดุมศักดิ์เวลาบนต้องเสวยียนต้องถวายเครื่องเซงเวยก่อนเมื่อได้รับผลสมบูรณ์แบบแล้วก็ถวายครั้งหนึ่งนี่เป็นระเบียบของการบนขอซ้าอีกนิดหนึ่งว่าการบนคืนหนึ่งมีข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วยสองหมูต้มหนึ่งชิ้น สามไก่ต้มหนึ่งตัวสำหรับหมูต้มกับไก่ต้มในถ้าคนมีสตางค์หน่อยหมูต้มใช้ไม่น้อยกว่าครึ่งกิโลและไก่ต้มต้องใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งตัวถ้าคนที่จนจนมีสตางค์น้อยหมูต้มชิ้นใช้ชิ้นเล็กๆก็ได้ไก่ต้มไม่ต้องถึงตัวและใช้ชิ้นก็ได้แล้วก็มีขนมเีแล้วมีขนมจีนน้ำพริก ของหวยก็มีทองหยิบไวทองเท่านี้เองเวลาบนหรือแก้บนเวลาเช้าให้ใช้เวลาก่อนบะก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีถ้าตอนบ่ายให้ใช้เวลาก่อนบ่ายสามโมงเย็นสิบนาทีก็เป็นว่าขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปในเรื่องการในการตามสาวอย่าลืมว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะ จะขอนำธรรมะกลัวเข้ามากับเรื่องเองนานิทานเขาบรรดาท่านผู้ฟังอย่าลืมนะว่านี่เป็นนิทานนิทานตอนนี้เรื่องเป็นเรื่องจริงแต่การเห็นจะจริงและไม่จริงก็ไม่ทราบถือว่าเป็นนิทานก็เป็นอันว่าวันหนึ่งในเวลานั้นที่อาตมากำลังแจกของกับผู้ยากจนในถินธุรกันดาน <c oughs> ก็ไปจากวัดเชิดเดินเศษ ก็กลับมาถึงวัดก็มีคนที่รู้จักกันจริงๆเวลานั้นเธอยอมรับนับถือไปมาหาโส,ส่เสมอเป็นผู้ชายมากับบรรดาญาติหลายคนผู้ชายคนนี้รูปร่างอ้วนๆผิวขาวมาถึงเธอก็รายงานให้ทราบคือว่าอันดับแรกเขา่อกก่อนนะ เธอมาถวงถึงตั้งแต่ตอนบ่ายเวลานั้นไม่มีเวลาพบกันเวลากลางคืนลงสอนพระกรรมทา,านเธอก็ลงปฏิบัติด,ด้วยพอปฏิบัติเสร็จเธอก็รายงานให้ทราบว่าลูกสาวของผมหายจากบ้านไปเกือบสองเดือนผมใช้เวลาตามมาเดือนเศษซึสิ่งเงินค่าตามไปสองหมื่นบาทเศษยังไม่พบ ยากจะกลับเรียนถามหลวงพ่อว่าเวลานี้ลูกสาวเขาอยู่ที่ไหนเธอยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วถ้ามีชีวิตอยู่จะกลับบ้านเมื่อไรถ้าเธอกลับเองไม่ได้อย่างวิธีใดให้ที่กลับความจริงเขาถามตามเหตุตามผลบรรดาท่านพุทธบริษัทแตะมาฟังแล้วก็คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกินวิสัยของเรา เราไม่สามารถจะจัดการให้ได้ถ้าจะถามว่ารู้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่รู้ <c oughs> ถามว่าใช้กำลังเขาสมาธิดูให้ได้ไหมกำลังเขาสมาธิบรรดาท่านพุทธไวสัตมันต้องใช้เวลาที่เราไว้วางใจเวลาเนื่อยเนยแบบนั้นมันก็ไม่แน่เหมือนกันถึงว่าเวลาสงัดก็จริงก็กไม่แน่ เพราะว่าสมาธิฉันสวะเขาแต่มานี่มันก็ผิดบ้างถูกบ้างเป็นของธรรมดาถ้าเขาถามมานี่ไม่แน่นักถ้าเกิดความรู้สึกกันเองนี่แน่นอนเ,อเพราะเวลาก็าถามมาบางทีมันเหนื่อยไม่รู้เรื่องก็รวมความว่าเอาอย่าง,งก็เลยบอกก็าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอย่าถามฉันเลยนะเพราะฉันกับคุณเนี่ยความจริงมันก็ไม่ดีกว่ากัน มันก็เป็นคนเสมอกันคือเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันมีความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันมีการง่วงนอนตื่นนอนเหมือนกันหิวกระหายเหมือนกันไม่ดีกว่ากันเลยก็ในที่สุดก็เรียกว่าร่างกายเราเสมอกันสําหรับด้านจิตใจเนยเมื่อมีชีวิตอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ต่างกันก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันและสิทธิของเราก็ไม่ต่างกัน ิทธิตก็คือว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแต่สิ่งที่เกิดตามมาก็คือแก่นอกจากแก่ก็มีป่วยนอกจากป่วยก็มีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจในที่สุดเราก็ตายเวลานี้คุณต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจคือลูกสาวหายไปจากบ้านฉันเองก็ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจมีพ่อกับแม่ตายไปนานแล้ว แล้วก็มีน้องสาวเเล็กอีกคนหนึ่งตายไปนานแล้วทั้งหมดเั่าสามคนก็เป็นคนที่รักที่เคารพคนฉันเรามีสภาพเหมือนกันนี่ธรรมดาท่านพุทธบริษัทอันนี้เป็นธรรมะในท้องเรื่องจําไปเลยนะจะไม่ลงธรรมะตอนท้ายเอาตอนนี้ก็แล้วกันกลุมความว่าคนเราที่เกิดมาคนก็ดีใส่ก็ดีมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมด ต่อไปก็แนะนําเอว่าเอาอย่างนี้ติคุณวันตอนรุ่งขึ้นเช้าคุณทําที่วัดนี้ก็ได้เพื่อความมั่นใจบนกรมหลวง,งยุพน์แต่ว่า,าการบนคุณจะต้องคิดว่าสิ่งทั้งหลายแหละทั้งหมดมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่เกินวิสัยก็ได้จึงเป็นสิ่งที่เกินวิสัยก็ได้แต่ถ้าว่ากรมหลวง,งยุพน์เขตอุตมศักดิ์นี่เท่าที่เขาบนตามคนกันไม่เคยพลาด แต่ว่าทางนี้ถ้าคุณต้องยอมรับนับถือท่านจริงๆนะเพราะบอกเท่านี้เขาก็บอกว่าสมเด็จกรมหลวงยุพรนีผมเคารพมากเคารับกลยบอกว่าถ้าคุณเคารพอยู่แล้วก็ถือว่าคุณเป็นคนใหญ่เขาถามว่ามีเครื่องอะไรบ้างก็บอกว่าคุณจัดข้าวข้าวปากหม้อนหนึ่งถ้วยกับหมูหนึ่งชิ้น เวลานี้คุณไม่อยู่บ้านเท่ากะเกณฑ์ไม่ได้ถา้ากะเกณฑ์ได้คุณมีฐานะดีก็ควรจะใช้ชิ้นละไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลแล้วก็ไก่หนึ่งตัวถ้าสามารถทําได้ถ้าไก่ไม่ไม่สามารถทําได้ก็เอาเอาไก่หนึ่งชิ้นหมูหนึ่งชิ้นเล็กก็ได้ถ้าหากว่าทุนน้อยต่อไปก็ใช้กน้ำจีนน้ำพริกหนึ่งถ้วยนี่ก็ใช้ ทองหยิบไฟทองอย่างใดน,น,น้อยน้อยก็ได้คุณตั้งโต๊ะเอาโต๊ะที่กุฏิฉันมีมาตั้งเข้าแล้วก็าขาวปูเอาแจกันดอกไม้วางเข้ากลางโต๊ะเอาเครื่องจุดธูปจุดเทียนมาวางเข้าแล้วกระบบนท่านถาวายพร้อมกันเวลานั้นเลยนะว่าขอถาวายเครื่องสังเวยเป็นการศัการะบูชากรมหลวงยพรกับคณะรวมทั้งคณะโดยพระท่านมีทุสิทธิ์มาก ถ้าหากว่าไม่เกินวิสัยลูกสาวผมชื่นอนี้เธอหายไปววันประมาณวันเท่านั้นเอาแบบเอาประมาณกันอาจจะไม่แน่นอนถ้าไม่เกินวิสัยขอไปปรดตามกลับมาถึงบ้านภายในสามวันแล้วก็ถ้าเกินวิสัยถ้าสามวันไม่ทันก็จะก,กี่วันก็ได้ค่อยกลับมาเร็วๆต้องให้เวลาทัานพอรุ่งขึ้นเขาก็รีบไปตลาดแต่ตอนเช้า รายกดเวลาก่อนสองโมงสิบนาทีเขาทันทุกอย่างเขาต้มมาจากตลาดหมดมาถึงก็ตั้งโต๊ะก่อนหน้าเวลาสองโมงเกือบสิบนาทีประมาณสิบห้านาทีเขาก็เริ่มุดทูบเทียนเขาบอกว่าเวลานี้ยังเหลือไม่ถึงสิบนาทีเ,าเกินอาสิบนาทีจะทําได้ไหมครับก็บอกว่าทําได้เลยทําได้เขาก็บน ถวายเครื่องสงเวรแล้วก็บอกว่าถ้าลูกสาวกลับจะถวายใหม่เมื่อเขาบนท่านเสร็จเล้วเวลากลับบ้านเอลากลับบ้านไปแล้วไม่นานประมาณสักสายสี่วันเ็จเศษหรือห้าวันไม่เกินห้าวันนะจําไม่ได้น,นัดมาหลายปีมาแล้วก็ปากรากฏว่าบุคคลคณะนี้กลับมาอีกเขาก็ทานอภัยลืมบอกไป ว่าเจ้าภาพชุดนี้อยู่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ก็เดินทางกลับมาอีกมาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาเธอก็ดีผิวขาวทุ่มท้วมหน้าตายินมเย้มแจ่มใสถ้าท่านพ่อกระไรงานบอกว่าลูกสาวคนนี้แหละครับที่หายไปจากบ้าน หลังจากขมบนกรมงลวงนิพรรแล้วกลับไปที่บ้านจากวันบนถึงวันเธอถึงวันเด็กมาเป็นวันเวลาสามวันพอดีเด็กกลับมาถึงตอนเย็นอาตมาก็ลองถามมนห,หนูไปยังไงมายัางไงลูกถึงได้ไปจากบ้านแล้วมายองกลับเธอก็เล่าความเป็นมาอย่างนี้บรรดาท่านบุกฟัง ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วอยากจะหนีกันเพราะมันเป็นกฎของกรรมเธอบอกว่าตามบติเธออยู่บ้านตลาดที่ใกล้บ้านที่สุดคือตลาดโพทะเลอำเภอโพทะเลในความจริงแม้ต่ตลาดเธอก็ไม่เอยไปกับเขาเพราะเป็นเด็กไม่อยากเที่ยวเป็นเด็กที่ไม่อยากจะไปไหนอยู่กับบ้าน ถ้าจะกล่าวไปก็เป็นเด็กชอบรักษาประเพณีตามแบบโบราณด้ <c oughs> วยความจริงหญิงสารักษาประเพณีอย่างนี้ท่านผู้ฟังจะเป็นเวลาสมัยก่อนก็ตามสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามสมัยหน้าก็ตามถ้ารู้จักเก็บตัวอย่างนี้เป็นหญิงที่มีราคามีค่าสูงเพราะใครใครก็ต้องการถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนเรียบร้อย เมื่อการจะแต่งงานเขาต้องดูเบื้องหน้าเบื้องหลังวันนี้ดีวันหน้าจะดีไหมถ้าหากว่าแสดงการคล่องตัวเกินไปคุณก็ไม่ค่อยไว้วางใจใโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจนว่าเป็นคุณไร้ค่านั่นหมายความราคาถูกซื้อมาไรวางมาไรก็ได้เหมือนั้นไม่แปลกแต่ว่าสงบสงเ่ยมเก็บเก็บตัวนี้คนต้องการ แล้วมีการห่วงเห็นนี่ตามความรู้สึกของตาหม,มาที่เป็นผู้ชายและกับผู้ชายที่รู้จักสร้างตัวทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันบอกว่าถ้าชูชายเกินไปแล้วก็เห็นม่ของไร้ค่าชูชาดมาแล้วก็ชูชาดไปได้มาแล้วแล้วก็วางวางวาง,วางก็ได้ใหม่ได้ใหม่แล้วก็วางใหม่วางแล้วก็ได้ใหม่ มันเป็นของไม่ยากและท่านผู้นั้นท่านก็นไม่ถีตัวแต่านก็ถือว่าจับหรือวางอะไรไม่ใช่ของแปลกก็เลยเป็นคนไร้ค่าไปขอเ,เล่าเรื่องของเธอต่อไปเอก็เลยฟังว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ไปนาเธออยู่ที่บ้านคนเดียวจะว่าคนเดียวคนได้มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นคนเป็นคนแก่อยู่บ้านด้วยก็มีเพื่อนสาวข้างข้าง,างบ้าน เป็นคนหมู่เดียวกันเธอนัดแนะกับผู้ชายว่าจะพากันไปจะอยู่กินร่วมกันแทนแทนการแต่งงานปกติเขาเรียกว่าวิวาคนทันคือจะพากันไปแต่เขาก็ไม่บอกเธอเป็นว่าคนนี้ก็อยู่บ้านเหมือนกันพ่อแม่ไปไถนาก็เป็นว่าเขาก็มาชวนเธอบอกไปเที่ยวตลาดก็ไม่ละไปซื้อของเล็กๆน้อยๆปเดี๋ยวก็กลับ เธอก็เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านปกติก็มีมีอะไรเป็นคนที่น่ารักชอบพอกันมากก็เวลาญาิผู้ใหญ่ที่เฝ้าบ้านอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าฉันจะไปตลาดับเพื่อนสักครู่หนึ่งพระเดี๋ยวจะมาพันญาติผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นจะจะมีอะไรไว้วางใจก็บอกว่าไปเถอะป้าอยู่บ้านเองคันเมื่อเธอไปถึงตลาดไปถึงก็มีผู้ชายอยู่สองคน นั่งอยู่ที่นะั่นอยู่ที่ตลาดแล้วไปเจอเพื่อนหญิงเข้าเธอเข้ามาทักทายปราัสเขาก็คุยกันเบาๆฟังไม่รู้เรื่องว่าเดี๋ยวหนึ่งเขาก็สั่งอาหารมาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงเธอด้วยตั้งสี่คนก็กินกันกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปเดินมาว่าเดี๋ยวหนึ่งว่าเดี๋ยวหนึ่งก็มีรถแท็กซี่หรือรถยนตเล็กรถเก๋งมาจอด าชายสองคนก็บอกกับเพื่อนบอกเราจะไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรกันไหมล่ะไปที่ตลาดโน้นเพื่อนในความจริงเขานักเขารู้กันอยู่แล้วก็บอกว่าไปเขาก็ชวนเธอไปด้วยเธอก็บอกว่าไปไกลนักไม่ได้แล้วประเดี๋ยวป้าจะบ่นพ่อกับแม่จะมาเธอบอกไม่เป็นไรจะไปรถพิเศษเหมาไปวัปเนี้ก็กลับไปเดี๋ยวก็กลับก็กลบเลยนั่งรถไปกับเขา เป็นอาว่าชายสองหญิงสองเมื่อล่งรถไดเขาไปถึงจังหวัดพิจิตรเมื่อเดินไปเดินมาประเดี๋ยวเดียวเขาก็พาขึ้นรถโดยสารเป็นรถยนต์สมัยนั้นยังไม่มีรถทัวร์เป็นรถประจําทางเขาพาขึ้นเขาก็ถามเขาจะไปไหนเขาก็บอกว่าเราจะกลับอําเภอโพทะเลเนี่ยมนต้องกันง่าย เรียกว่าไม่ต้องต้มเลยนะสุกอยู่แล้วพราะคนไม่เคยไปไม่เคยมาเธอก็นั่งรถไปกับเขาแต่แทนที่รถจะวิ่งเข้าอำเภอโพตะเลก็วิ่งลงนครสวรรค์แล้วก็ร่วยไปกรุงเทพเธอก็จนใจเพื่อนหญิงก็บอกว่าไม่เป็นไรเราไปเที่ยวกรุงเทพกันประเดี๋ยวแล้วก็กลับพอถึงกรุงเทพแล้วก็เข้าพาขึ้นรถ รถแท็กซี่ไปสถานีรถยนต์สายใต้จากสายใต้เข้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นว่าเธอก็จําเป็นจําใจจะต้องไปกับเขาเสื้อผ้าก็มีไปชุดเดียวแต่เพื่อนหญิงเขาเตรียมพร้อมสำหรับเพื่อนหญิงนั้นเสื้อผ้าฝากคนไว้ที่ตลาดเรียบร้อยแล้วกระเป๋าเขาสองลูกเขาใส่กระเป๋าเต็มสองสองลูกอยู่ที่ตลาดแล้ว เขาฝากแรงค่าที่รู้จักกันไว้ก็เป็นว่าเธอก็ใช้เสื้อผ้าของเพื่อนและต่อมาชายหนุ่มก็ซื้อเสื้อผ้าให้เธอใช้ไปพักที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไม่ชิตัวเมืองเป็นเขตของอำเภอบางประมา <c oughs> เมื่อเธออยู่ที่นั่นมันก็เหงาเคยอยู่บ้านไม่เคยไปไหน แล้วไปที่นั่นก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มีเพื่อนหญิงที่ไปด้ยวยกันคุยกันบ้านเจ้าของบ้านเข้าใจดีก็ช่วยเจ้าของบ้านทํำน่นบ้างทํานี้บ้างตามปกติเมื่อเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนเศษในช่วงนั้นเธอก็บอกว่าคิดถึงบ้านแต่ไม่รู้จะกลับยังไงเห็นรถยนต์วิ่งผ่านหลังบ้านก็ไ่ทราบว่ารถยนต์ไปไหนเขาเขียนว่ากรุงเทพจังหวัดสุพรรณบุรี ฉันจะมากรุงเทพคนเดียวก็ไม่รู้จะไปทางไหนอีกเมื่อเข้าถึงกรุงเทพก็งงเต็มทีแล้วบ้านเมืองมันกว้างรถก็มากคุก็มากทิศทางไปไหนก็ไม่ทราบจนดอนต่อมาเธอบอกว่าวันหนึ่งขนาที่อยู่ที่นั่นแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวนั่งเล่นเป็นๆอ่านหนังสือบ้างทำงานเล็กน้อยบ้าง เรียกว่าอยู่บ้านท่านไม่นิ่งดุดาดปั้นวัวเป็นควายให้ลูกท่านเล่นตามกติของโบราณก็ช่วยจาของบ้านทําตามปกติเท่าที่สามารถจะทําได้เห็นรถยนต์มาแต่ไกลมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านรถยนต์คันนี้จะไปทางถึงกรุงเทพไปถึงกรุงเทพเราเราไม่รู้ทิศทางจะไปแต่ว่าคิดว่ากลับได้ เราจะบอกเขาบอกว่าเราจะกลับจังหวัดพิจิตรคงจะมีรถยนต์มาช่วยเราได้ส่งทางให้ขึ้นให้ขึ้นรถยนต์ที่มาจังหวัดพิจิตรได้เธอคิดในใจแต่ชินใจเอาเองซึ่งทุกวันไม่เคยมีรงอย่างนั้นแล้วก็ถามว่าตอนนั้นหนูมีสตังไหมเธอก็บอกว่าระยะนั้นหนูมีสตังติดตัวอยู่ห้าร้อยบาท เมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งหมดเมื่อรถจึงเข้ามาใกล้เขาวิ่งออกไปจากบ้านขอขึ้นรถยนต์รถจึงก็รับและคนในบ้านก็ไม่ีใครติดตามมาโทรมาถามมาห้ามมาปรามทุกคนก็ดูนเฉยๆแล้วก็ยิ้มทุกคนนั่งดูคอพากต่างคนต่างยิ้มเธอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขายิ้มเพราะอะไร ในที่สุดเธอขึ้นรถยนต์รถยนต์ก็มาจอดมาจอดที่สถานีรถยนต์สายใต้ขณะที่เธอนั่งในรถยนต์เธอก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อถึงกรุงเทพแล้วเราจะไปยังไงเวลานั้นไม่มีความสุขสึกอะไรวิตกกัวงวลว่าตอนกรุงเทพเนี่ยเขาว่าเมืองกรุงเทพมันใหญ่โตกว้วางขวางมากจะไปยังไงได้ แต่ก็คิดว่าถ้าถึงกรุงเทพเราพอมีสตังจะเหมาแท็กซี่ให้เขาไปส่งส่ง,สงรถโดยสารที่จะไปจังหวัดพิจิตรเธอคิดตัดสินใจแต่นนั้นก็นั่งมาเฉยๆแต้ไม่เฉยแล้วคิดเลยมาแต่ก็น่าสจรรัจจ์เมื่อรถยนต์ถึงสถานีรถยนต์สายใต้ก็ยยน์จอดเขาก็บอกว่าถึงสุดทางแล้วครับลงได้ครับ ทุกคนก็ตามพระต่างพากันลงเธอก็ลงลงอย่างคนที่ไม่รู้จะไปไหนแต่ก็ไปที่นาสะจันใจมากที่สุดพอลงมาแล้วเดินไม่ได้สองสามก้าวพระกร็พบพี่ชายยืนอยู่ตรงนั้นไปเห็นพี่ชายก็ดีใจโผล่เข้าไปกอดพี่ชายถามว่าพี่มายัางไงพี่ชายก็ตอบว่าพี่มาตามน้องแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหน วันนี้จเมาคืนนี้อยู่ที่พักพักที่วัดใกล้แต่ไกลแต่วันนี้อยากจะมาที่นี่คิดว่าบางทีน้องอาจจะมาบ้างหรือมาไม่มาก็นั่งแก่กลุ่มดูคนขึ้นรถลงรถแต่ก็บังเอิญพบน้องพอดีเป็นอันว่าพี่และน้องต่างคนต่างดีใจเธอก็หมดทุกพี่ชายก็มีสุขก็พบน้องเธอก็มีสุขก็พบพี่ ในที่สุดก็พี่ก็บอกว่าไปกินข้าวฉันน้องก็พาน้องไปกินข้าวความดีใจของพี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปบ้านเลยวันนี้ถ้าเราจะไปก็ไปทันแต่มันจะค่ําค้างกรุงเทพซะก่อนค้างกับพี่พี่ยศัยโกติพระอยู่แต่ว่าก่อนจะไปโกติพระไปดูหนังกันก่อนนองสายก็บอกว่าเครื่องแต่งตัวไม่เดียบเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีเปล่ยน พี่ชายบอก,กไม่เป็นไรไอ้โรงหนังที่เขาไม่ห้ามเขาเาไม่ห้ามเขาไม่ถือก็พี่พาน้องชายไปดูหนังที่โรงหนังแกรนเสร็จก็กลับมาค้างที่เดิมเช้าก็ลาพระธนมาถึงบ้านเมื่อมาถึงบ้านพ่อแม่ก็ดีอกดีใจมากรุง้นเช้าก็จ่ายของแก้บนอย่างหนักหมูไม่ใช่เครื่องกิโลแล้วเป็นหลายหลายกิโลแล้วกไก่ก็หลายตัว อะไรก็มากขนมจีนก็เป็นหาบก็เป็นว่าเธอก็ไม่แก่ที่บ้านเธอแกบอกว่าวนที่วัดท่าสงก็ต้องมาแก้ที่วัดท่าสงประเดี๋ยวกลงหลวงยุคลาท่านจะว่าออาเป็นอันว่าเมื่อเขามาถึงหลังเที่ยงก็ให้แก้เวลาบ่ายก่อนบ่ายสามโมงสิบนาทีนี่ละบรรดาท่านพุทธวิสั์เวลานี้ก็เลยเวลานาทีสร็จก็เล่าเรื่องนีจกก้จบพอดี เป็นอันว่าสมเด็จกรมหลวงยุงคลเขตุดมศักดิ์ท่านก็เป็นเทวดาประเภทที่เรียกว่าสงเคราะห์คนจริงๆแต่ละบรรดาญ,ญาติโยมพุธบริษัทชายหญิงและท่านผู้ฟังอย่าลืมว่ากฎธรรมดาก็คนที่เกิดมาคืนเ่องเกิดแล้วก็มีแก่สองต้องมีการป่วยไข้ไม่สบายสามมีการพัดพลาดจากของรักของชอบใยอย่างคู่นี้และสี่มีความตายในสุด ขอทุกท่านอย่าประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีขึ้นหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการสงเคราะห์ตัดโูพระความโลภที่ะน้อยสองรู้จักการรักษาศิลเพื่อการตัดความโรกรธที่ะน้อยสารู้จักการเริญภาวนาคือรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกถ้าไม่รู้จะภาวนาว่าอย่างไรจะภาวนาว่าพุทธโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกทุกวโธ ทำวันละสองสามนาทีก็ได้เวลาจะทำนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งท่าไหนก็ทำได้อริยนรราเถรพุทธบริษัทถ้าทำได้อย่างนี้ทุกคนจะไม่ตกนรกก็เวลามันหมดจแล้วท่รนดาท่านผู้ฟังทั้งหลายถึงเวลาอีกประมาณสิบวินาทีเ็เศษก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พุนทน จงมีเดบรนดาแต่พุทธสาวนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี